อ้าวเป็นยังไงบ้างครับกับอัลบั้มล่าสุดนะฮะเพลงชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อว่าเพลง I'm in Love ค่ะ
I'm in love โอ่เค
ใช เป็นเพลงแบบสดใสสดใสหน่อย
สดใสนะร้องเต้นแบบน่ารักน่ารักเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ร้องเต้นเต็มที่เลยค่ะ เต้นเยอะมาก
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ฮะ
พี่แบมแบมเข้ามาค่ะช่วย produce ให้
อือฮึ
แล้วก็มีพี่แบงค์ด้วยค่ะ พี่แบงค์พี่ชายของพี่แบมแบม
โอเค
ใช่เขาก็มาช่วยทำช่วยแบบว่าทั้งในเรื่องของเพลงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบตัวแบบมิวสิกวิดีโอทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
โอ
พี่แบงค์ก็ช่วยหมดค่ะ
้ แต่แองจี้ได้ช่วย create ได้ช่วยเขียนบ้างไหม
เพลงนี้เนี่ยมีคนเขียน 3 คนค่ะใช่เราก็มีส่วนร่วมในเพลงนี้ด้วยเริ่มจากครั้งแรกเลยเหมือนเขามี
อือฮึ
demo มาให้ 3 อันค่ะ ใช่แล้วเราก็เลือกอันนี้
อือหือ
แล้วตัวเพลงนี้เนี่ยคือเหมือนเขาก็ร้องทำมาคอนเซ็ปต์มันมีความคำว่าแบบ I'm in love อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่เราก็เลยเหมือนแบบว่าก็แต่งจากเหมือนที่เขาเขียนมาค่ะ
อือหือ
ใช่ใช่แล้วก็มาแต่งเพิ่มใน
ครับ
part ของเราอะไรเงี้ยค่ะ
แต่งเพิ่มเติมนะโอเคมีใครมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้ครับเพลงนี้
ใช่ใช่ ไม่มีค่ะหนูคนเดียวเลยพี่
คนเดียวเลยลุยเดี่ยวโซโล่เลยโอ้โห
ชายเดียว ใช่ค่ะจริงๆ MV ถ่ายแบบหลายวันด้วย
แล้วฮะโอ
ใช่ค่ะ
้
2-3 วันเลยทีเดียว
แล้วทำไมมันถึงถ่ายยากอะ
คือด้วยความที่ในมิวสิกวิดีโอมันจะมีหลายซีนด้วยค่ะหลายเซตอะไรเงี้ยอาจจะต้องถ่ายเต้นอีกอะไรเงี้ยเต้นประมาณ2เซตแล้วก็คือเหมือนเขาก็ต้องการภาพที่แบบเป๊ะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบว่าแยกถ่ายหลายวันหน่อยมีทั้งแบบว่าเออวันนี้ก็ถ่ายแบบเน้น sync ไปเลยอีกวันหนึงก็เน้นแบบซีนเต้นไปเลยจะได้แบบเออเป๊ะๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหอ่ะเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วเคยออกเทปตั้งแต่เด็กๆเลยนี่
เริ่มครั้งแรกจริงๆเริ่มแบบเป็นศิลปินฝึกหัดก่อนตอนแรกก็ประมาณอายุ11ค่ะแล้วก็เริ่มแบบเดบิวต์ตอนประมาณ13
อือหือ
14ประมาณนี้
โอ้โหเด็กมากเด็กมากนะฮะ
ใช่ค่ะเด็กมากค่ะ
มีแววตั้งแต่เด็กหรือว่าเราได้ดูคุณพ่อออกอัลบั้มขึ้นคอนเสิร์ตจนแบบว่าเราอยากเป็นเองเหรอ
ได้แรงบันดาลใจจากคุณพ่อเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเราก็เห็นคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กด้วยแบบเวลาเขาไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ครับ ไปด้วยไหม
ไปบ้างค่ะคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
ไปบ้าง อ่า
ใช่ก็เลยเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากเป็นแบบนั้น
โอ้โหเลยแบบว่าเป็นติดตามคุณพ่อจนแบบว่าอยากเป็นนักร้องเองเลยนะโอ้แต่คุณพ่อนี่สายล็อกนะคนละแนวกันเลยนะยังไง
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ชาวร็อกชาวร็อกใช่
ไม่ล็อกตามเหรอฮะ
<laughs> ไม่ร้องตามค่ะ
ไม่ล็อกตามเราแบบว่าแนว
ใช่ไม่ร้องตาม เราชอบฮิปฮอปชอบป๊อป R&B มากกว่าค่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่าเข้ามหาลัยตั้งแต่เด็กเลยนี่
ใช่ค่ะอายุ16
16สอบเข้ามหาลัยได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นรีบด้วย
รีบรีบ ใช่ค่ะตอนนั้นแบบเหมือนสอบ
โอ้
GED อะค่ะใช่มันเป็นสอบแบบว่าพาสชั้นได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าช่วงนั้นเราทำงานด้วยค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเอออยากเอาเวลาแบบว่าไปทำงานด้วยระหว่างที่เราเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยก็เลยแบบรีบสอบ
อ่าฮะ ครับ รีบสอบ
ใช่รีบรีบ
<laughs> คุณพ่อได้มาแนะนำหรือว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้างฮะ
คือส่วนใหญ่เวลาหนูทำเพลงมาหนูจะชอบให้เขาฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
ใช่แล้วก็ให้เขาแบบคอมเมนต์ว่าเอ้ยแบบเขารู้สึกยังไงต้องแก้ตรงไหนไหมอะไรเงี้ยค่ะดีหรือยังค่ะใช่
อือหือ อินพุตจากคุณพ่อนี่น่าจะละเอียดนะกับการที่เป็นนักดนตรีแบบว่าโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเขาจะฟังแบบตั้งใจฟังมาก
ตั้งใจมากๆกดดันไหมล่ะเป็นลูกพี่โป่งขนาดนี้
ใช่ใช่ จริงๆ แรกๆ หนูกดดันค่ะ ใช่แบบว่าตอนแบบเด็กๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออแอบกดดันเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบ
นะฮะ
เหมือนแบบคนก็จับตามองอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบตอนนี้หนูรู้สึกว่าแบบสมมติว่าแบบเรายิ่งเรากดดันอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเราก็จะยิ่งเครียดนะคะใช่ก็เลยรู้สึกว่าพยายามแบบเราก็เต็มที่ใน
ครับ
part ของเราก็พอแล้วใช่
นี่ต้องออกมาดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จากประสบการณ์ทำงาน 20 ปีของคุณน้องจะประสบการณ์อายุ20
10เออ10ใช่ใช่10 ปี
10 ปีอ่ะอยู่ในวงการมา
เกือบเกือบค่ะเกือบเกือบ
10 ปีแล้ว
เกือบเกือบค่ะเกือบเกือบ10 ใช่ใช่
เกือบเกือบแล้วอ่ะ มีจุดเปลี่ยนในชีวิตอะไรบ้างครับ
จริงๆ หนูรู้สึกว่าหนูมีจุดเปลี่ยนในชีวิตหลายจุดมากอะไรเงี้ย จากตอนทั้งกามิกาเซ่แล้วพอแบบมาอยู่ที่โมโนหรืออะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าเออมันมีจุดเปลี่ยนเยอะมาก แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆที่หนูรู้สึกว่ามันแบบเปลี่ยนมากที่สุดเลยอะไรเงี้ย น่าจะเป็นตอนนี้ค่ะ ใช่ที่มาแบบว่าอยู่ที่ E29 ด้วยอะไรเงี้ย เหมือนหนูรู้สึกว่า วิธีการทำงานหรืออะไรเงี้ยมันเปลี่ยนไปค่ะ เหมือนพอแบบว่าเรามาอยู่ที่ใหม่แล้วเราโตขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนหนูรู้สึกว่าหนูแบบได้เป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้ใส่ไอเดียของเราเยอะขึ้นในงานอะไรเงี้ย มันก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งนะที่เราเหมือนต้องเริ่มทำงานเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวเริ่มทำมากขึ้น
ใช่
ดีครับจุดเด่นของค่าย E29 Music Identities เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ศิลปินทุกคนก็จะมี identity เป็นของตัวเองค่ะใช่อย่างตอนนี้หนูเป็นเบอร์แรกแต่ว่าก็ spoil นิดนึงก็อาจจะมีศิลปินท่านอื่นตามมาอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าทุกคนมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะใช่
E29 กับศิลปินนะฮะน้องแองจี้ ฐิติชานะครับ music ที่ถ่ายหลายวันขนาดนี้
ตื่นเต้น
ก็ไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ธรรมดา
<laughs> สามารถที่จะฟังผลงานของน้องแองจี้ได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของจี้ด้วยนะคะ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่าเพลง I'm in Love ค่ะ ก็สามารถรับฟังนะคะได้ในสตรีมมิ่งต่างๆ แล้วก็ดูได้ทุกแพลตฟอร์มของ E29 Music Identities เลยค่ะ